สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟต์นะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะชาวธาตุไฟ ธาตุไฟประกอบไปด้วยราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะประจำเดือนกันยายน 2566 นะคะขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะอยากพูดคุยระบายอะไรยินดีรับฟังเต็มที่เลยค่ะช่องของเราจะทำ Time Stamp ไว้ให้ด้วยนะคะใครอยู่ในสถานะไหนสามารถกดเข้าไปชมได้เลยช่องของเราแบ่งออกเป็น3สถานะค่ะความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจนและก็ตามมาด้วยคนโสดนะคะมาค่ะความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อนเลยชาวธาตุไฟนะคะความสัมพันธ์อดีตที่ผ่านมาความรู้สึกหรือว่าภาพรวมของความรักของพวกคุณ8ใบหงายมาเรียบร้อยแล้วนะคะเต็มไปด้วยความสับสนเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็เต็มไปด้วยทางออกที่แก้แล้วแต่ดูเหมือนจะยังไม่ได้แก้ได้ถูกจุดความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะบางคู่บางท่านได้อยู่รวมกันเป็นครอบครัวบางคู่บางท่านได้จากกันไปแล้วหายกันไปแล้วแต่ก็มีโอกาสในเรื่องของการได้รับโอกาสให้โอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆการเริ่มต้นใหม่ในลูปนะที่ผ่านมานะคะแต่ดูเหมือนแล้วโอกาสที่คุณหยิบยื่นให้หรือโอกาสที่เขาหยิบยื่นให้คุณนะคะยังดูเหมือนเป็นการหยิบยื่นให้แต่ยังไม่ได้ดูเหมือนจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ดีมากกว่าเดิมความสัมพันธ์ณช่วงระยะเวลานี้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางมากๆนะคะคือมันเหมือนมันเป็นแก้วที่ร้าวแล้วเนาะรอยมันก็ค่อนข้างลึกแล้วก็ค่อนข้างชัดซึ่งไม่รู้ว่ามันจะแตกเมื่อไหร่แล้วก็ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะไม่ร้าวเพิ่มหรือเปล่าให้ระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึงนะคะชาวราศีธาตุไฟทั้งหลายไพ่ประจำตัวของคุณนะคะในเดือนกันยายนคือ The Magician The Magician เป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมและบาลานซ์ความสัมพันธ์ได้ดีเป็นคนที่มีหลักมีเหตุมีผลเสมอนะคะแต่ระมัดระวังคำพูดของเขานิดนึงบางทีอาจจะพูดแล้วแบบทำไม่ได้ก็ได้ซึ่งบางทีชาวธาตุไฟอาจจะเบื่อนะคะในคำสัญญาในคำพูดที่คู่ของคุณพูดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไม่เห็นว่าจะทำอะไรได้เลยต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะคะความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมีในเรื่องของการปรับความเข้าใจหรือบางคู่บางท่านอยู่กันเพราะผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะหรือไม่มีครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมายุ่งวุ่นวายจาก2คนมันจะกลายเป็นคนละฝั่ง2ฝั่งอย่างเงี้ยระมัดระวังดีๆเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกนะคะว่าความรู้สึกของคุณที่มีต่อคู่ของคุณณตอนนี้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะขอพลังงานไพ่ให้กับชาวธาตุไฟหน่อยค่ะ ตั้งจิตนะคะ สงบนิ่งและนึกถึงคู่ของคุณไว้นะคะ พลังงานไพ่บอกว่าใบแรกคือไพ่4ถ้วย 4ถ้วยเป็นพลังงานของความรู้สึกไม่แน่นอน สับสนลังเลและไม่แน่ใจ คิดว่าเหมือนมันจะดีขึ้นเลยนะ เหมือนจะมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ โอเค ความรู้สึกของคุณรู้สึกเริ่มได้วางใจ ได้ปล่อยวางกับความรักครั้งนี้ไปเยอะมากๆ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะถือไว้แน่นมากๆ คือไม่ว่าเขาจะทำผิดต่อคุณกี่ครั้ง หรือความสัมพันธ์เราทำร้ายกันมาสักกี่หนนะคะ มันยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณน่ะกอด เก็บคนคนนี้ไว้ในใจ และกอดเก็บคนคนนี้ไว้ในชีวิตอยู่แบบ ไม่ว่าเขาจะผิดแค่ไหนก็คือ ยังพร้อมที่จะให้อภัยนะคะ พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันอยู่เสมอนะ ความสัมพันธ์ในเดือนกันยายนนะคะ ความรู้สึกของคุณค่อนข้างไปได้สวยนะ ค่อนข้างเปิดทาง แล้วค่อนข้างเปิดใจใหม่จริงๆ แล้วก็อดีตที่ผ่านมาอาจจะเปิดให้แล้วนะคะ ในเรื่องของการให้โอกาส ในเดือนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเปิดเพิ่มขึ้นอีก เพราะอยากที่จะพิสูจน์จริงๆว่าคนคนนี้ที่คุณรักอยู่ คนคนนี้ที่คุณไว้ใจอยู่นะคะ เขาจะทำอย่างไร ทำบริบทแบบไหนเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราและเขาดีขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่คุณได้เริ่มให้ความไว้วางใจกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ ชาวธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดูการ take action ของคุณกันบ้างนะคะ ภาพรวมของคุณเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น7ดาบก็ยังคงอยู่ในความไม่ไว้วางใจอยู่ดี เห็นไหม เหมือนคุณจะเพิ่มความไว้วางใจ แต่ก็มีการ take action ที่มันตรงกันข้าม เหมือนในใจคุณ คุณลึกๆว่าคุณอยากที่จะ โอเค เชื่อมั่นในตัวเขา แต่ สถานการณ์ปัจจุบันหรือสิ่งที่เขาแสดงออกนะคะ อาจจะทำให้คุณไม่สามารถไว้วางใจคนคนนี้ได้เลยนะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการสงบนิ่งยืนอยู่เฉยๆ ดูการกระทำสังเกตพฤติกรรมของเขาไปเรื่อยๆ มีในเรื่องของการให้โอกาสการพูดคุย โอเค อันนี้เป็นเรื่องที่ดี คุณอยากจะสานความสัมพันธ์เพื่อลูก บางคู่บางท่านสานความสัมพันธ์เพื่อหน้าตาของสังคม เพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ แต่ดูแล้วลึกๆนะคะ มันยังยากอยู่นะ การที่คุณและเขาจะกลับมาสมานนะคะ แผลหรือว่าเยียวยาความรู้สึก เดี๋ยวเราไปส่องในลูปของเขากันบ้างค่ะ กิ๊บรู้สึกว่าของคุณก็ไม่ได้ต่างไปจากเดิม ยังมีในเรื่องของความระแวง ความสงสัย ความไม่ไว้วางใจ ทั้งๆที่คุณอยากที่จะ ปลดระวางตัวเองแล้ว จะเกิดอะไรก็เกิด แต่เอาจริงๆแล้วลึกๆ คุณก็ยังไม่สามารถเชื่อใจหรือว่าวางใจคนคนนี้ได้นะคะ นึกถึงเขาไว้นิดนึงนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูว่า คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงอยู่บ้าง พลังงานไพ่มาเลยค่ะ 6 ไม้เท้า Emperor นะคะ 9 เหรียญ แล้วก็ตามมาด้วย โห 4 ถ้วยเจอ 4 ถ้วยนะ กิฟรู้สึกว่าเขาก็ ยอมรับแล้วก็ขอโอกาสจากคุณจริงๆนะคะ แต่อยู่ที่คุณว่าคุณจะสมานได้จริงๆไหม กิฟว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะ ทะนงตัวเองมากขึ้นเนาะ บางทีต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ กิฟรู้สึกว่าเขาน่าจะมีในเรื่องของบริบทคำพูดที่รุนแรงหรือว่าบางทีไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยแคร์ ความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่เลย บางทีมันอยู่ในลูปที่แบบพูดแรงเกินไปจนคุณบางทีรับไม่ได้ ต้องระมัดระวังนะตรงนี้ด้วย กิฟรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ในเรื่องของคำพูดนะ การกระทำอะไรใดๆ กิฟว่าเขาก็พยายามนะคะ พยายามที่จะปกป้อง พยายามที่จะเข้าหาคุณในแบบที่คุณต้องการ แต่ไม่รู้ว่ามันจะตรงใจเขาหรือเปล่าเนี่ยสินะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริบทค่ะ การกระทำของเขากันบ้าง โอเค อยู่ในลูปที่โอเคอยู่นะ โอเคเลย แต่เขาก็เป็นคนที่อย่างที่บอกแหละ ทะนงตัวและหยิ่งในศักดิ์ศรี ง้อแล้วอะไรแล้ว ถ้าคุณยังไม่ได้เห็นดีเห็นงาม ถ้าคุณยังไม่กลับไปง่ายๆ กิฟว่าเขาก็น่าจะลงทุนง้ออยู่อีกสักแป๊บนึงอะนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์ที่มันแลดูแบบเหมือนจะขยับมากขึ้นเนาะ ช่วงนี้เขาอาจจะหึงหวงคุณมากขึ้นนะคะ เกิดในเรื่องของ ความรู้สึกที่คุณนิ่งไปนะคะ คือปกติคุณอาจจะไม่ได้นิ่งมากขนาดนี้ นิ่งจนแบบเหมือนจะหายไปจากชีวิตเขา เขาก็ไม่ปล่อย แล้วก็เขาก็ไม่ได้ยอมนะคะ ที่จะให้คุณเนาะจากไป หรือว่าที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันแลดูอึดอัดและอึมครึมขนาดนี้ คิดว่าเขาน่าจะมีคำพูดหรือว่าความพยายามอะไรสักอย่างนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยดีขึ้น พัฒนามากขึ้น ลองดูนะคะว่ากันยายนนี้เนาะชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ แต่ถ้าดูจากภาพรวม คิดว่าเขาก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ แต่ก็มีมุมในมุมที่อ่อนโยนกับคุณมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมเขาจะพยายาม อะไรที่เขาไม่เคยทำเขาจะทำ อะไรที่เขารู้สึกว่า ถ้า คุณไม่สบายใจในสิ่งที่เขาเป็น เขาก็จะพยายามปรับ อะไรที่เขาแอบซ่อนไว้ เขาก็จะไม่แอบอีก อะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่ซื่อ ไม่ตรง เขาก็จะไม่ทำอีก เขาจะพยายามก่อร่างสร้างตัวไปกับคุณแบบเหมือนประมาณว่า จะถนอมคุณมากขึ้นเนาะ กิฟรู้สึกแบบนี้นะคะ ยังไงก็อยากให้คุณลองให้โอกาสนะคะ กลัวว่าชาวธาตุไฟจะคิดว่าแบบสิ่งที่เขาทำมันแลดูเหมือนแบบปลอมอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดอย่างนั้น อย่าไปคิดว่ามันปลอมนะคะ คิดว่าเขาอาจจะพยายามมาจากใจของเขาจริงๆก็ได้ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะสิ่งที่พลังงานไพ่ได้บอกกับคุณนะคะอดีตที่ผ่านมากิฟสัมผัสได้ว่าความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะความรู้สึกที่ยินดีความรู้สึกที่เต็มใจแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ มันเต็มไปด้วยความเรื่อยๆนะคะก็ยัง balance ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาได้ดีมากๆนะคะไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของ1คือการ balance ค่ะการใช้ระยะเวลาในการเยียวยาความรู้สึกซึ่งกันและกันเหมือนคุณและเขาตอบโจทย์ในเรื่องของความสบายใจนะอยู่ด้วยกันก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนแบบมีแต่ความสบายใจค่ะแล้วก็มีในเรื่องของ1คือความเรื่อยๆในความสัมพันธ์กิฟว่ามันค่อนข้างที่จะเชื่อมลึกเนาะเชื่อมลึกในเรื่องของความผูกพันมากขึ้น The Lovers นะคะให้ระมัดระวังรักซ้อนนิดหนึ่งนะคือเข้าใจในสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเปล่ามันก็อาจจะมีโอกาสนะคะต้องใช้คำว่าโอกาสเนาะไพ่ใบนี้ Lovers น่ะน้องเขาเติม S นะคะน้องจะอยู่ในบริบทที่อาจจะมีใครนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์อีกหนึ่งคนก็เป็นได้เหมือนกัน และคนคนนี้ค่อนข้างนะคะมีอิทธิพลที่จะทำให้ความรักของคุณนะคะมีโอกาสที่จะสั่นคลอนจากที่มันไม่ได้มั่นคงอยู่แล้วอะชาวธาตุไฟต้องระมัดระวังนะคะในเดือนนี้ไม่แน่อาจจะเข้ามาทางคุณก็ได้นะคะหรือไม่อาจจะเข้ามาทางเขาก็คือมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทาง Hierophant นะคะบางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีพฤษภ The Lovers นะคะชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคือคนที่อยู่ในสองลักษณะราศีนี้นะคะจะค่อนข้างโดดเด่นหรือว่าอาจจะเข้ามาโดยที่คุณรู้สึกว่า มาแปลกๆหรือว่ามีความรู้สึกที่แบบความต้องการพิเศษที่แบบจะต้องเข้ามาหาคุณให้ได้หรือว่าจะเข้ามาป่วนความสัมพันธ์ของคุณให้ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่รู้ว่าคุยกันอยู่หรือว่าทั้งๆที่รู้ว่ากึ่งว่าจะคบกันอยู่ประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะของคุณกันค่ะชาวธาตุไฟ คุณรู้สึกยังไงนะคะกับคนคนนี้คะ ถามว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนเท่มากๆเป็นคน smart เป็นคนที่สวยหล่อ perfect แล้วก็เป็นคนที่ คุณหลงอะคุณหลงในเรื่องของคำพูดคำจาของเขานะคะเป็นคนที่รู้สึกว่าโอเคมีวุฒิภาวะ ความโตของคุณน่ะค่อนข้างสูง หรือไม่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ แต่เขาก็ยังแลดูไม่ได้มีแฟนง่ายไม่ได้ตอบรับความรู้สึกคุณง่ายแล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกลึกๆในใจว่ายากเหมือนกันนะ ยากที่จะแบบจะคว้าเขามาเป็นแฟนหรือว่ายากเหมือนกันนะที่เวลาจะต้องปรับตัวเข้าหาความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คนคนนี้คิดมากเกินคุณบางทีคุณไม่ได้ชอบ drama หรือว่าคุณไม่ได้ชอบคนที่แบบเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าเก็บทุกอย่างที่พูดมาคิดอะไรแบบเนี้ยคุณรู้สึกว่าบางทีเขาก็กำแพงหนาแล้วก็บางกำแพงสูงกว่าคุณมากๆความสัมพันธ์ก็แลดูนิ่งๆก็แลดูขยับยากแต่มันก็ใช่ว่าจะขยับไม่ได้เนาะเหมือนคุณก็ให้กำลังใจตัวเองพอสมควรนะคะชาวธาตุไฟ การ take action ของคุณในเดือนนี้นะคะ คุณจะสู้ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ต่อไหม ไพ่หล่นมาแล้ว โอเค ควีนถ้วยดราม่าใส่เลย ไม่ค่อยสบายใจ แต่ถามว่าสู้ไหมในความสัมพันธ์ก็ดูรู้สึกว่ากึ่งรับกึ่งสู้นะคะ กึ่งรับกึ่งสู้นะ เดือนนี้บอกแล้วกันยายนนะ ชาวธาตุไฟความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีตัวละครเพิ่มขึ้นมา1ตัวนะคะ มีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อน หรือว่าความสัมพันธ์หรือว่าคนที่จะเข้ามาทดสอบนะ หนีไม่ได้ด้วยนะคะ เขาจะต้องเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามีปัญหา หรืออาจจะทำให้รักกันมากขึ้นก็ได้นะ หรือไม่กิฟว่าชาวธาตุไฟคุณค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็เปราะบางเลยทำให้ คุณน่าจะฝ่อนะ เดือนนี้คุณไม่น่าจะสู้นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบริบทในฝั่งของคู่นะคะ ของคุณกันบ้างค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน กิฟอยากให้คุณนึกถึงเขานิดนึงนะ เขารู้สึกว่าโอเคเป็นพลังงานไพ่นะคะของคุณเลย ควีนถือไม้เท้า ยังขยับไม่ได้ ยังรู้สึกถึงความไม่แน่ไม่นอนในความสัมพันธ์ กิฟรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยวางคุณเลย ไพ่เต็มไปด้วยชาวธาตุไฟนะคะ ก็อาจจะเป็นเขาคนนี้แหละที่คุณคิดถึงพลังงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆ เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ยังดูเหมือนเนาะ ยังเด็กอยู่ ยังไม่เติบโตเท่าที่เขาต้องการหรือไม่ บางเรื่องนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจหรือว่าความกล้าที่จะตัดสินใจอะไรใดๆ ความสัมพันธ์แลดูเหมือนเขาก็ประคับประคองแล้วก็ balance ไปก่อนนะ ยังคงทรงๆไปก่อน หรือไม่บางทีท่าทีของคุณมันแลดูทีเล่นทีจริงจนเขาอะไม่รู้ว่าจะจริงจังกับคุณได้จริงๆหรือเปล่านะคะ หรือไม่ความซับซ้อนเห็นไหม ความซับซ้อนหรือว่าความขมุกขมวยในความสัมพันธ์มันค่อนข้างเยอะ จนเขาเอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วซึ่งบอกเลยว่าคุณได้เจอกับคนที่เขาค่อนข้างคิดมากมากๆก็ได้นะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ใช่คุณไม่ดี แต่ว่าเขาอะไม่อยากเสียใจ ด้วยการกระทำหรือว่าด้วยเหตุผล ด้วยความรับผิดชอบ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เขาเรียกว่า attitude หรือว่ามุมมองความคิดอาจจะไม่ค่อยตรงกันก็ได้ คุณอาจจะยังแลดูเด็กกว่าเขา บางทีคิดแบบแค่แบบ วันต่อวัน เดือนต่อเดือน แต่เขาอาจจะคิดภาพรวมไปเป็นปีหลักปีแต่งงานอะไรแบบเนี้ย ซึ่งการมองกันคนละ level แบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์ก็คนละมุมจริงๆค่ะ ต้องยอมรับนิดนึงนะคะ โอเค ความสัมพันธ์ก็เรื่อยๆ จริงๆด้วย เขายังใจดีกับคุณอยู่เสมอค่ะ คนคนนี้ก็น่าจะเป็นอีกคนนึงนะที่ตัดออกจากความสัมพันธ์ค่อนข้างยากนะคะ คือความสัมพันธ์คือการกระทำของเขาชัดเจนดีนะ แลดูชัดเจนดี แต่ว่า ยังขาดความมั่นใจจากตัวคุณอีกนิดหน่อย คิดว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะที่ชาวธาตุไฟค่อนข้างที่จะมีลุ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ไพ่ออกมา2ใบเลยนะคะไพ่เต็มไปด้วยเห็นไหมระมัดระวังนะคะบุคคลที่3หรือบุคคลที่ไม่หวังดีเนาะ เป็นอีก1เดือนที่ชาวธาตุไฟต้องระมัดระวังคนรอบข้างแล้วก็เต็มที่กับความรักนะคะแสดงความจริงใจออกมาให้เขาเห็นเยอะๆแสดงความต้องการแสดงในเรื่องของความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงๆกิฟว่ามันอาจจะทำให้คุณและเขานะคะได้ commitment ความสัมพันธ์ได้ในอนาคตแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ของคนโสดกันนะ มาค่ะความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวธาตุไฟค่ะไพ่พลังงานของคุณ8ใบนะคะเป็นของคุณในเดือนนี้ค่ะกันยายนโอ้โหเมษสิงห์ธนูของเรานะคะเต็มไปด้วย1คือความไม่กระตือรือร้นในเรื่องของการหาคู่นะคุณเริ่มรู้สึกว่าชินนะคะโดดเดี่ยวอยู่กับความไม่แน่ไม่นอนของชีวิตนี่แหละความรักคุณเริ่มปลงกับมันแล้วค่ะคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าโอเคการอยู่คนเดียวมันไม่ได้แย่นะมันอาจจะสบายก็ได้นะคะเพราะว่าคุณได้ไปพบไปเจอความรักเนี่ยแหละกันยายนต้นเดือนเลยคุณไปพบเจอนะคะ1คือรักออนไลน์2คือเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นชาวที่แบบเป็นคนประเทศเดียวกันก็ได้นะคะ แต่อยู่ไกลจากคุณนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่แลดูเหมือนที่จะพัฒนาเติบโตได้ดีแต่ เขามีเจ้าของแล้วนะคะชาวธาตุไฟคุณขึ้นชื่อเกี่ยวกับเรื่องของรักซ้อนหรือเปล่าในเดือนกันยายนนี้นะคะชัดเจนมากว่าจะอยู่ในลูปนะที่มีในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเข้ามาชัดเจนมากไม่ว่าคุณจะโสดหรือสถานะอะไรก็ตามแต่เดือนนี้คนโสดคือไปเป็นมือที่3เขาแน่นอนนะคะ2ถ้าดูจากไพ่นะคะไพ่ขึ้น The Fool คุณคาดหวังละคุณเลิกคาดหวังละ เลิกแบบ อยากที่จะจริงจังกับใครอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะคะมีเข้ามามีออกไปคุยได้คุยซ้อนคุยอะไรอย่างเงี้ยคือเดือนนี้พราวมากนะคะพราวในเรื่องของความไม่จริงใจก็ดีนะคือเหมือนเราได้แบบ reset ได้พักความรู้สึกบ้างนะคะคุณรู้สึกว่าความรักเป็นเรื่องที่แบบ มันต้องรอคอยคนที่ใช่แล้วก็คู่ที่ใช่จริงๆนะคะแต่ถามว่าเดือนนี้จะมีคนเข้ามาไหมบอกเลยว่ามีแต่ว่ามันจะยังไม่ใช่คนของคุณอะนะมาค่ะเดี๋ยวขยายให้อีกหน่อยว่าคนโสดจะได้เจอใครอีกบ้างไหม ออนไลน์เด่นนะแอปหาคู่อะไรแบบเนี้ยหรือไม่อาจจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องของคนในที่ทำงานจะมีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเข้ามาเห็นไหมไพ่ตรงกันเลยนะคะไพ่ขึ้น3ดาบกับ The High Priestess นะคะช่วงนี้ถ้าคุณออกงานกลางคืนงานแต่งงานงานอะไรก็ตามแต่ที่แบบแต่งตัวสวยๆหน่อยหรือว่าไปเที่ยวในที่อโคจรนะคะช่วงนี้มีแนวโน้มมากที่จะได้เกี่ยวนะคะ คนที่แบบ เกี่ยวกับบ้านนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะออกแนวโน้มไม่ค่อยจริงจังมากนะคะก็ได้อยู่ใช้คำว่าก็ได้อยู่ ช่วงนี้สวยมากนะคะ การแต่งตรงแต่งตัวคือดีมาก แล้วก็จะมีคนติดต่อสื่อสารคุณเข้ามาหลายช่องทาง ถ้าไม่ใช่รักออนไลน์นะ จะเป็นคนใกล้ตัวไหมไม่เชิงใกล้ตัว อาจจะใกล้ตัวก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ connect กันในชีวิตเนาะ แค่เห็นๆกันเฉยๆนะ เขาจะแสดงตัวให้คุณเห็นในเดือนนี้นะคะ คนรอบข้างอาจจะเป็นคนหนึ่งคือเพื่อนของเพื่อนได้ 2คือเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานคือชัดเจนมาก และอายุอานามก็ไม่ได้มากกว่าคุณเลยนะคะ ก็อารมณ์แบบรุ่นๆเดียวกัน ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนก็จะเติบโตได้ แล้วก็ คิดว่าอาจจะทำให้ชาวราศีธาตุไฟของเราเนี่ยหายเหงาได้นะคะในเดือนกันยายน แต่ว่าต้องเลือกนิดนึงเนาะ เพราะมันจะเข้ามากับความสัมพันธ์ที่ไม่จริงใจ ความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจัง ถ้าคุณ หัวใจแข็งแกร่งที่จะยอมรับแล้วก็ที่จะอยู่ณตรงนั้นได้ กันยายนก็ผ่านไปได้แบบง่ายดายค่ะ จะมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ มา treat คุณนะคะ ในช่วงสิ้นเดือน ต้นเดือนถึงกลางเดือนก็ปล่อยชิลได้เลย สิ้นเดือนก็ยังไงก็คิดนิดนึงนะคะ ว่าคนที่จะเข้ามาก็รู้สึกเหมือน เข้ามาทำให้หัวใจคุณก็เต้นผิดจังหวะไปนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในราศีธาตุน้ำหรือธาตุดินธาตุลมนะคะ คลิปหน้า และสำหรับคลิปนี้ขอให้คุณโชคดีปลอดภัยจากความรักนะคะ สวัสดีค่ะ